เสริมหน้าอกเหนือกับใต้กล้ามเนื้อมันแตกต่างกันยังไง แล้วมันมีข้อดีข้อเสียยังไงมาฟังคลิปนี้กันนะคะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมอจะพยายามใส่ใต้กล้ามเนื้อนะคะ การใส่ใต้กล้ามเนื้อเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่า มันเหมือนมีกล้ามเนื้อมาคุมตัวซิลิโคนอีกหนึ่งชั้นนะคะทำให้มันไม่เคลื่อนไปในตำแหน่งอื่นได้ง่ายจนเกินไปนะคะ โอกาสเกิดพังผืดหดรัดน้อยกว่า โอกาสเป็นริ้วน้อยกว่า โอกาสที่หนกจะหย่อนคล้อยในอนาคตก็ค่อนข้างน้อยกว่านะคะ ถามว่าแล้วเสริมเหนือกล้ามเนื้อมีที่ใช้บ้างไหมก็อาจจะมีที่ใช้นะคะ เช่นในกรณีที่อาจจะมีเนื้อหน้าอกเดิมอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากมันอยู่เหนือกล้ามเนื้อทิ้งไปสักพักหนึ่งผิวหนังเราจะบางลงนะคะ โอกาสที่มันจะคลำได้ก้อนซิลิโคนจะมีเยอะขึ้นนะคะ โอกาสที่มันจะเป็นริ้วมีเยอะขึ้น โอกาสที่จะหย่อนคล้อยเป็นถุงกาแฟ โอกาสที่มันจะออกไปทางด้านข้าง มันมีเยอะขึ้นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวเนี่ยจะเลือกการเสริมหน้าอกโดยเป็นการใส่ใต้กล้ามเนื้อเป็นหลักคุยรายละเอียดกับคุณหมอเยอะๆนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะเลือกเสริมเหนือหรือใต้กล้ามเนื้อนะคะ เพราะว่ามันส่งผลในระยะยาว ดูเป็นเคส by เคส ฝากเป็นข้อมูลดีๆไว้กับสาวๆที่สนใจในเรื่องของการผ่าตัดเสริมหน้าอกนะคะ